ตลาดนัดต้นไม้นี่นะคะ เป็นอะไรที่เป็นวันพักผ่อนของดิฉันชอบมากๆ ปกติจะมาวันธรรมดานะคะ ที่ไม่ค่อยมีคน แต่วันนี้เนี่ยมาวันอาทิตย์คนเยอะเลยนะ บรรยากาศตลาดนัดต้นไม้นะคะ นี่ร้านนี้ก็มีดอกไม้น่ารัก สวยจริงๆน่ารักมากเลย เวลาเราไปเลี้ยงจริงๆทำไมเราไม่สวยเหมือนเขาเนาะ เออเนี่ย นะคะ อันนี้ก็คือเป็นต้นที่ชอบค่ะ เพราะว่าบ้านเนี่ยปลูกมีดอกไม่ค่อยมีมาถามเขาว่าเลี้ยงยังไงเขาถึงมีดอกสวย นะคะกำลังเล็งๆเอาไว้ค่ะ นะคะเล็งๆเอาไว้ อ่าเมื่อกี้นี้ต้นหนึ่งของเราที่เรามองไว้ไปแล้ว นี่ค่ะ ต้นนี้สวยมากเหลืองเชียงรายนะคะสวยจริงๆค่ะแต่คงไม่มีปัญญาปลูกเองแน่นอนค่ะไม่มีที่ให้ปลูกแล้วด้วย อืมอันนี้กำลังมองอยู่นะคะสนใจมาการเร็ตอยู่นะคะ เดี๋ยวอาจจะเอามาการเร็ตไปสักต้นสองต้น จับจอง ต้นไม้มีเยอะเลยนะคะ นี่คือความสุขของคนรักต้นไม้ค่ะวันหยุดเนี่ยถ้าเราได้มีโอกาสมาเดินเที่ยว เป็นการผ่อนคลาย สบายใจมีความสุข สาวสวยคนนี้เขาเคยขายของให้เรา <laughs> อืม เอ๊ะตุ๊กตุ่นตุ๊กตาชอบมาก ดูแล้วมีความสุขร้านนี้พ่อค้าหล่อมากนะคะคนซื้อก็สวยมากด้วยเหมือนกัน เจ๊เอ๋น่ารักจัง นะ Welcome เงินไหลกองทองไหลมานะคะ น่ารัก ชอบดู ขยันซื้ออย่างเรา นี่โชคลาภ อ๋อสับปะรดสีเยอะแยะเลยนะคะ น้ำไหลน้ำตกก็มี วันหยุดนี่คนเยอะจริงๆค่ะแล้วก็ต้นไม้เยอะนะคะปกติฉันมาวันธรรมดาคนไม่ค่อยมากนะคะต้นไม้ก็ไม่เยอะ แต่วันนี้มาไม่มีอารมณ์อยากจะมาเดินเที่ยวอันนี้ก็เป็นไม้ผลนะคะ ซึ่งตัวเองไม่ถนัดเลยเรื่องไม้ผลพูดจริงๆนะคะปลูกแล้วก็ไม่ค่อยมีให้กิน แต่ก็ชอบดู มีความสุข มายมเที่ยว เยอะเลยบรรยากาศนะคะ เห็นไหม โอเค
ค่ะ ส้มไม่เอาเหรอคะ
อยากได้มาการเร็ตมากกว่า
มาการเล็ตเอาดีนะ
มาการเร็ตเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งพอดีเดี๋ยวเมื่อกี้คือมาการเร็ต
จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ
นะคะทำเป็นไม้พุ่ม ค่ะเลือกสวยๆนะเอาพุ่มสี่อันนะ นี่เจ้าประจำค่ะซื้อกันประจำ
นี่นะคะคุณหมอ
นะคะโอเคค่ะ
ไอ้ไผ่ไผ่แพรวเนี่ย แม่ค่ะ
เดี๋ยวก็ลองดูว่าเราจะไปกันได้หรือเปล่าเนาะ
ขายไงอ่ะ กระถางเล็กยี่สิบ กระถางเล็กยี่สิบ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปไหนคะเนี่ย
<laughs> แม่มาเดินช้อปปิ้งต้นไม้นี่แหละ
เธอซื้อของร้อยห้าอ่าร้อยเจ็ดสิบ
<laughs> ดูบรรยากาศวันวันเสาร์อาทิตย์นะคะคนก็จะเยอะเลย
ทอนสามร้อยสามสิบ
นะโอเค
หกร้อยห้าสิบค่ะเป็นนี่ต้นละร้อยสี่ร้อยเป็นพันกับห้าสิบค่ะ
อ่าเนี่ยนะแค่นี้ก็จ่ายหลักพันแล้วนะเนี่ย
สวยค่ะ ฮะ
ไอ้นี่บอกว่าจ่ายหลักพันแล้วแป๊บเดียวนี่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 ไอ้นี่มันอะไรนะเดี๋ยวนึกก่อนนางกวัก
<laughs> หน้าวัวค่ะลายแตงโม
หน้าวัวหน้าวัวลายแตงโมเนาะ
ค่ะอันนี้สีส้ม
สีส้มนะคะ
นี่มาการเล็ต
อืม โอเคค่ะ ดูสิเนี่ยได้แค่นี้พันหนึ่ง เวลามาเดินเที่ยวนะคะสิ่งที่ได้นอกจากเรื่องนี้นะคะก็คือต้องคนที่ชอบเหมือนกันเพราะว่าถ้าคนเขาไม่ชอบเนี่ยมาเดินเขาก็จะรู้สึกเบื่อแต่เรานี่ประเภทเดินได้ทั้งวัน
เดี๋ยวตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ
นะคะ อ่าและซื้อน้ำส้มกินด้วยนะคะขวดละยี่สิบบาทอร่อยเย็น นะคะสามารถเลือกได้ขวดที่เราชอบนะคะ นี่แล้วร้านนี้ก็ขายปลานะคะมีปลาให้เราเลือก ปลาสอดปลาเข็ม ว่าไงครับเอาดอกเอาต้นเอาปลาอะไรไปเลี้ยงครับ หนูชอบปลาอะไรครับ
I shot bunny.
ชอบปลานี่แล้วปลานี่มันคือปลาอะไรลูก
Bunny bunny.
เหรอที่บ้านหนูเลี้ยงปลาอะไรบ้างคะ
ที่บ้านมีปลาอะไรบอก บอก auntie สิลูก
นี่คุ้นหน้าจังเลยอ่ะอยู่โรง
Auntie.
เหรอคะ
พยาบาลใช่ไหมคะ
อ๋อคุณหมอสวัสดีค่ะ
<laughs> คุ้นหน้า
ลูกเจ้าต่ายค่ะ
ลูกใครนะ
ลูกของลูกคนโตที่เป็นแอร์อะ
อ๋อ โอเคค่ะน่ารักเชียวอ่ะชื่อน้องอะไรลูก
น้องเจษค่ะ คุณคุณเจษคุณเจษ
เจสแม่แม่หนูสวยจังเลยอ่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
อื
สวัสดีฮัลโหลก่อน
ม
Hello.
ฮัลโหล auntie ฮัลโหล
Hello.
auntie
Hello, Auntie.
อืม ฮัลโหล auntie เออคุณพ่อเป็นฝรั่งเหรอคะ
เป็นลูกครึ่งสวีเดนค่ะหมอ
อ๋อ โอเค ที่บอกค่ะเรามีความชอบและความถนัดไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาเดินเที่ยวตลาดนัดต้นไม้เนี่ยเราต้องมีสติดีๆเหมือนกันเราไปเดินซื้อของเหมือนกันนะคะว่า บางทีมันเห็นสวยอะแล้วเห็นคนอื่นเขาปลูกสวยเราก็อยากปลูกเนาะเราก็อยากทำนะแต่เราก็ต้องดูกำลังตัวเองด้วยว่าเราไหวไหม นะคะหลายๆครั้งเนี่ยมาเดินดูเนี่ยมาดูเพื่อเสพมากกว่า นะคะให้ตัวเองรู้สึกรู้สึกมีความสุขในจิตวิญญาณที่เราได้ดูเราได้ทำในสิ่งที่เรารักแต่บางทีนั้นก็ไม่ได้ซื้อของนะ ซื้อเฉพาะที่เราคิดว่าเราอยากเราอยากปลูกมันจริงๆเราชอบมันจริงๆนะคะหรือว่าเราคิดว่าเราไหวกับมันเนาะบางครั้งก็แค่ได้ดูได้มองพอละ นะ นะคะโอเคค่ะ